มาเราจะดูเลยไหมล่ะ
ดีครับ
ไปเลยไหมไป
ไปครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้มาเป็นทีม มีชื่อทีมไหมลูก
มีครับ
ชื่อทีมอะไรลูก
Dragon GYM
วันนี้จะมาทำอะไรลูก
มาเต้นเต้นครับ
พร้อมไหมครับ พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมก็โชว์เลยครับ โชว์กันเลยมา
Let's go. Let's go. Let's go.
Throw your hands in the air right now.
Volume up. The moment you've all been waiting for. Attention everybody. In this corner. Show me.
โอ้ยลูกเอ้ยถามก่อนถามก่อนใคร ใครเป็นคนสอนลูกใครเป็นคนสอน
เกษราอสะอาดครับ
คุณครูเราเป็นคนสอนโอ้ต้องต้องปรบมือให้คุณครูด้วยนะครับ
น่ารักมาก
คือ คือจะบอกว่า คือเก่งมากอ่ะคือกระแสเกาหลีมาแรงมากแล้วพวกหนูหนูสี่คนเนี่ยรวบรวมไว้หมด กีฬาประจำชาติของเกาหลีนะเทควันโดนะครับแล้วก็มี dance ไม่ว่าจะเป็น ทู พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด G Generation มาหมดมีเอ้ามาอย่างเงี้ย แล้วคือความคือความแข็งแรงมันแข็งแรงมากอย่างสมมติเตะขานี่แบบเตะฉีกขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วแต่ละคนหน้าตานี่แบบมันมากคนนี้หน้ารับแขกคนนี้หน้าแบบเอาจริงคนนี้แบบมันเขี้ยว คนนี้แบบเวลาเอ้าเนี่ยเต็มที่เลย คือมัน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 คือมันมันมากถึงแม้จะมีบางบางบางจังหวะที่แบบอาจจะหลุดอาจจะอะไรไปบ้างแต่ว่าดูความรู้แล้วแบบบอกได้เลยว่าเออผมให้เลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมให้เลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่ว่าพี่อยากจะเห็นท่า อีกทีหนึ่งอะลูกท่าอย่างเงี้ยลูกอ้าวอย่างเงี้ยเขาพี่ขอดูอีกทีหนึ่งได้ไหมลูก หนึ่งสองสาม โอ๊ย
พี่หนิงว่าไงครับ
ว่าไงคะ
ทำไมสั้นนักอะคราวหน้ามาต้องมากกว่านี้นะครับ
เอางี้ ให้น้องๆในพิเศษเนี่ยเรานับหนึ่งสองสามเราให้พร้อมกันนะครับ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ผ่าน
ผ่านสามเลย
เขายังเดิน
เอาอีกละ เอาอีกละทำไมจะต้องเดินอย่างนี้ด้วย นี่คือความน่ารักที่เขามีระเบียบมีวินัย
ค่ะ
ครูที่ฝึกสอนดีมาก
ครับ
เพราะผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ดีมาก
แต่ต้องบอกว่าเป็นความสามารถของคุณครูด้วยนะคะที่สามารถที่สามารถเอาเทควันโดมาผสมกับการเต้นให้มันดูน่ารัก
ใช่
แล้วก็น้องๆทุกคน
น่ารักแล้วก็ไม่
น้องๆทุกคนเตะขาสูงหมดเลยจำท่าได้หมดเลย
ไม่ น่ารักแต่แข็งแรงนะ
เก่งมาก
เป็นไงมากครับ
แข็งแรงแล้วท่าเขาบิดจะปับ
ต้องให้แล้วล่ะต้องให้แล้วล่ะ
ปับ